วันนี้จะทำความสำเร็จที่ชื่อว่า นี่ไม่ใช่อาหารฉุกเฉิน กินอาหารใน quest ส่งอาหารให้หมด การที่ทำความสำเร็จอันนี้ได้เราต้องได้ quest ประจำวันที่ชื่อว่าส่งอาหารก่อน แล้วเราก็มารับออเดอร์จากซาร่าที่ร้าน Good Hunter เนาะ ได้อาหารมาแล้ว แต่ทีเนี้ยพอเราได้อาหารแล้วเนี่ยแทนที่เราจะเอาไปส่งให้พลาดตามภารกิจ ไม่ให้เราเปิดกระเป๋า ดูในช่อง item quest นี่เราจะเห็นอาหารอยู่ในกระเป๋า สิ่งที่เราต้องทำคือกิน เรียบร้อย
Of the Adventurers Guild.
เราก็จะได้ความสำเร็จ นี่ในสิ่งประจำโลกนี่ไม่ใช่อาหารฉุกเฉิน ได้ไปเลย 5 เม็ดแล้วเราก็คุยกับซาร่าใหม่ รับ quest อีกครั้ง แล้วทำให้จบได้เหมือนเดิม นี่เห็นไหมแล้วก็รับ quest แล้วทำได้เหมือนเดิมปกติ